เฮ้ย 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 เอา เฮ้ย อยู่ดีๆ อันนี้มันขึ้นแรงมาก
เฮ้ย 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 เอาอีกแล้ว เอาวิน
มีเลขว่าอ่านได้นี่ เอาไฟมา ไฟมา
เอาวิน เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
นี่
ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ ทุกๆ ท่านนะครับผมนะ ท่านผู้ชมครับ วันนี้นะครับ หนุ่มอาร์มคนเดิมนะครับ ที่ผมปิดไฟมืด ณ จุดตรงนี้นะ ให้ท่านผู้ชมได้เห็นภาพนะครับ คือมีผมหนุ่มอาร์มคนเดิม มีป้าต๋อยคนมีเซนส์ และมาวินชาแนล วันนี้มากันสามช่องสามท่านนะครับ พ่อทองแหล่ไม่ได้มาด้วย เพราะว่าทองแหล่ท้องเสียนะครับ ช่วงนี้นะครับผมนะ ไปท่านผู้ชม เดี๋ยวไปขอโชคขอลาภกันนะครับ ที่ศาลปู่พญาเต่านะครับ ซึ่งงวดที่แล้วนะครับ เลขพานปู่นะครับผมท่านผู้ชมนะ เลขพานปู่ที่ผมนั่งกับมาวินกับวันนั้นมากับพ่อทองแหล่เนาะ เปิดไฟนะครับผมนะ ก็วันนั้นนี่คือเห็นเลขใต้พานเห็นเป็น 99 นะครับผมนะ มันจะเป็นตอง 9 แหละ 999 ซึ่งเลขออก 99 จริงๆท่านผู้ชมนะครับ มาตามต่อนะครับนะ กับศาลปู่พญาเต่าของงวดวันที่ 1 มิถุนายนนี้ 2566 นี้นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็มีป้าต่อย มาวินเพิ่นเปิดกล้องอยู่นะครับผมนะ ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูเลขพานก่อน นี่ พานนี้ยังอยู่ท่านผู้ชม นี่ นี่ก้นพานเดี๋ยวผมจะให้ดูนะ มาวินกำลังนี่อยู่ แล้วก็นี่ท่านผู้ชมนี่ ที่ผมบอกผมเห็นอยู่ เป็น 99
พบกับทีมงานวันนี้มา
ดูให้ดูนะ แป๊บนึงนะครับผมนะ
คนเดิมป้าต่อยแล้วก็
เห็นไหม เห็น 99 ไหม
ไปกราบไหว้ด้วยกันครับ
นี่เห็นไหม ตองเก้าเลย 999 เห็นไหม เห็นไหม เข้าเต็มๆ นะครับท่านผู้ชมนะ แล้วก็เห็นเลข เห็นอยู่ต้นคออีกนะครับ ต้นคอที่ปู่นะครับผมนะ ต้นคอนี่จำได้มี 9 มี 0 มี 3 ด้วยครับท่านผู้ชมนะ ยังอยู่หรือเปล่าท่านผู้ชม เดี๋ยวนะ นี่ท่านผู้ชมยังอยู่นะครับผมท่านผู้ชมนะ นี่นะแป๊บนึง
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวจะพา
นี่ท่านผู้ชม
ตามจุดต่างๆ
เนี่ยยังอยู่ครับผม เลขตรงเนี้ยที่ผมเห็นนะ คือเป็นเลขคอยหน้าตอนนะ
แม่น
เลขคอยท่านผู้ชม คือเราเห็นอยู่แล้วนะครับ 903 ประจำ ซึ่งเป็นเลขคอยที่อยู่ตรงนี้ท่านผู้ชม เลขคอยกับเลขคอที่อยู่ปู่นี่แหละท่านผู้ชมนะ เนี่ย ตรงๆ เลยอาวิน 903 นะครับท่านผู้ชมเนาะ เนี่ย เข้ามาเต็มๆ นะครับท่านผู้ชมนะ ทั้ง 99 เลขพานด้วยนะครับผม ที่ศาลปู่พญาเต่านะครับผมเนาะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยเด้อหมู่เจ้าเด้อนะครับ มากันสามคนเด้อ อาวินเด้อ เฮาเด้อ อาวินเด้อ ใจเย็นๆ เด้อ เฮ็ดหยังก็เลย
แม่นบ่ 99 ก่อน
99 เนาะอา เห็นอีหลีเนาะอา มันบ่อาวินวะ
แม่น เก้าสามตัวเลย
เก้าสามตัวเลยท่านผู้ชม ซึ่งเฮานั่งมัน โอ้โห ขนลุก
99 ค่ะ
ครับผม
แล้วก็มีอีกอันหนึ่งเนาะค่ะเนาะ อยู่ต้น
แม่น
ของปู่นะคะ
บางที เฮ้ย ท่านผู้ชมครับ ผมพยายามจะไม่โหวกเหวกเสียงดังโวยวายนะ เพื่อให้ท่านผู้ชมสบายใจนะครับผมเนาะ เราก็จะนิ่งๆ ไว้นะครับผมนะ
ซึ่งมันเดี๋ยวเขาเต็มๆ ค่ะ
แม่นอา ขนลุกขนเพได้บางทีอะ เวลาถ่ายนี่
เขา
ตรงสีบ่
แม่น
เดี๋ยวนะ ตัวเลข
เวลาถ่ายนี่ระวังหัวเนี่ยเจ้าของเด้อ หากิ่งมงกิ่งไม้เด้อ สิบอกไว้ก่อนเด้อ อันดับแรกเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บอกว่าท่านได้ขาดข้ามเลย
บ่แม่น
งาไม้มันหลาย
งาไม้แถวนี้มักสิโลนนี่ท่านผู้ชม เดี๋ยวข้อยสิเบิ่งเทิงๆ เห็นไหม เห็นไหม เนี่ย ที่มีหญ้าไม้อยู่หม่องแถวๆ นี้ท่านผู้ชม เออ หญ้าไม้ หญ้าไม้ตาย เอิ้นไม้ตาย นะครับ
อันนี้จะเป็น
นี่ไงท่านผู้ชม
พ.ศ. 3
ปู่พญาเต่าเห็นไหม นี่ครับ เห็นปะ นี่ครับผม กับปู่พญาเต่าท่านผู้ชมเอ้ย ปู่เพิ่นให้โชคให้ลาภนะครับท่านผู้ชมเนาะ เอาเด้อปู่เด้อ ตรงๆ ปังๆ เด้อปู่เด้อ โปรดเมตตาลูกหลานแหน่ ให้ลูกหลานได้โชคได้ลาภแหน่ปู่ เวลาลูกหลานก็ทำเพลงให้แล้วเนาะ เดี๋ยวให้ลูกหลานประสบความสำเร็จเด้อปู่เด้อ ให้มาวินเพิ่นฮ้องเพลงประสบความสำเร็จไปโดยดีๆ
สามตัวนะครับ
ฮะ
นะครับ เลขพานที่ออก
ยังไง
อ๋อ เลขใส่เทียนเฮ้ย เลขยักษ์ใหญ่นี่คืออยู่นี่
เออ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ มองหันมามองเก้ามาเห็นปะ
แม่นบ่
อ๋อ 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 เดี๋ยวพาไปเบิ่งท่านผู้ชม
เป็น
9 3 ตัวนะครับ
เป็นเลข
ตามนั้นนะครับ
เก้าก็ได้ เป็นเลข
นี่ครับ เลขพานที่ออก ที่มีอ่างถือปัดมือ พานเป็นเลข
แม่น
ว่าปู่เต่าเพิ่นบอกเป็นยังไงว่าเลขอยู่ก้นพานนี่ออกแท้
ไป โอเคครับท่านผู้ชม
เก้าเก้า
เดี๋ยวเราจะได้ทำพิธีขอเพิ่นเนาะ อันนี้คือส่องให้ดูก่อนนะครับ ส่องให้ดูก็คือว่า
เป็นเจ็ดก็ได้ เป็นเก้าก็ได้
อันนี้คือส่องให้ดูก่อนว่า เพราะว่าจะได้อาจจะไม่ได้ส่องอีก ก็คือส่องให้ดูตั้งแต่เนิ่นๆ เลย เดี๋ยวจะได้ขอปู่นะครับผมเนาะ
เลขออกที่ต้นคอ
ไป เอาแต่เฮามาไหว้เพิ่นนะครับ บอกกล่าวเพิ่นแล้ว เพราะว่าก็ได้ทำความสะอาดให้เพิ่นเล็กน้อยนะครับ ท่านผู้ชมเนาะ ไปนะครับ กับศาลปู่พญาเต่าครับผมท่านผู้ชม
เป็นเลขหางประทัดเนาะค่ะ
โอเคครับ
เข้าเต็มๆ เลยค่ะท่านผู้ชม เก้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีทุกๆ ช่องเลยนะครับผม
ครับผม วันนี้ก็มากันสามตัว สามคน
เหมือนไก่ย่างเลย
อ๋อ อ๋อ บอกผิดท่านผู้ชม คอยหยอกเจ้าซื่อๆ โอเคบ่ นะครับ ก็วันนี้ งวดที่แล้วท่านผู้ชมจำเลขพานได้ไหม ที่ส่องให้ดูตั้งแต่ต้นๆ น่ะ ที่ว่ามานี่แล้วก็ปัดมือไป 999
เข้าเต็มๆ เลยครับท่านผู้ชมเอ้ย
มาเต็มๆ ท่านผู้ชม
เก้า
นะครับ วันนี้มาตามต่อของงวดวันที่ 1 นะครับ มิถุนายนนี้ 2566 นี้นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีนะครับผมนะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผม มาตามต่อกับศาลปู่พญาเต่า สมมติเรียกมาเว้นข้อเพิ่นน่ะ 903
เข้าสามตัวเลย
มันเป็นเลขค่อยที่เขาเห็นจะโดนมันปะ
เห็นไหม
เป็นเลขมันยังไงก็เห็นท่านผู้ชม คือว่าไง เพิ่นค่อยไปไหม
เนี่ย
บ่สังเกตว่าบ่ลงจะเสีย
เออ ล่อเขา
ล่อเขา
เข้าสามตัว
เอ้า มาใหม่
พวิน
มาใหม่
คิดว่าแต่ยามใหม่อย่างเดียวก็บ่น้ำซ้ำปัดเทประทัด
เลขหางประทัดก็เข้าทั้งสามตัวทั้งสองตัว มีเก้ามีหก หกกับเก้าตัวเดียวกันนะครับท่านผู้ชม มีเก้า มีศูนย์ มีสาม มีสอง มีหก
ต้องเช็คไฟก่อนนะครับ เออ โอเค
นี่ล่ะ นางระวังงาใหม่มันหล่นลงมาอย่างไว
เสียว เสียวแต่งาใหม่ท่านผู้ชม
เพราะหันหล่นมาอย่ามาถูกหัว
กล้องข่อย
มันล่มอยู่ข้างบน แล้วก็กาบใหม่มันหล่น
โอเค นะครับ มา เอาให้จุดๆ สูบกัน
จุดไปจุดถูกไป
จะงาใหม่หล่นลงมาอย่างไวเลย
แม่น
นั่น
ระวังระวังอ่ะ ลมแห้งเลย ลมแห้ง ท่านผู้ชม ลมเริ่มมานะครับคุณผู้ชม
ได้ยินปะ ได้ยินเสียงลมบ่ วืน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 
ตัวลมอยู่ข้างบน
พร้อมไป
พร้อมแล้ว เอาเองครับ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุ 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 สาธุเด้อ ปู่พญาเต่าเอ้ย มื้อนี้ลูกหลานทีมงานช่องมาวินชาแนล หนุ่มอาร์มคนเดิม ป้าต๋อยคนมีเซนส์ กะได้เดินทางมาตามต่อ มาสักการะกราบไหว้ มาขอบบุญขอบคุณปู่พญาเต่าที่ให้โชคลาภ ตัวเลขเข้าอยู่ใต้ก้นพานมื้อนั้น ปู่ผลักแขนหนุ่มอาร์มแฮงๆ เลย จนพานกระเด็นมาใส่หน้าผม เลขก็เข้า 99 เลขท้ายแล้วลอตเตอรี่ แม่นบ่ยายต๋อย
แม่น
99 ตรงๆ โอ้ย จะแม่นศักดิ์สิทธิ์คักปู่เอ้ย งวดนี้ลูกหลานทีมงานช่องยูทูบทั้งสามช่อง หนุ่มอาร์ม มาวิน ป้าต๋อย กะตามมาติดๆ ตามต่อเพื่อเป็นสะพานบุญเชื่อมไปให้เอฟซีทางบ้านที่กำลังรอคอยโชคลาภนำปู่ มื้อนี้จั่งตั้งใจมากราบไหว้สักการะ ขอโชคขอลาภนำปู่พญาเต่า ขอปู่พญาเต่าโปรดให้โชคให้ลาภสามโตตรงๆ ดังเปรี้ยงป้าง ให้เอฟซีทั่วโลกได้หลุดพ้นจากความทุกข์ความยาก ให้หลุดหนี้หลุดสินกันสู่ผู้สู่คน สามโตตรงๆ ของงวดวันที่ 1 มิถุนายน พ.ศ. 2566 ด้วยเทอญ สาธุ
เฮ้ย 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 เอา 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 โอ้ย อยู่ดีๆ อันนี้มันขึ้นแหลนลงมา
โจกหล่น
ฮะ โจกหรือแก้ว
แก้ว
โจกพลาสติกฮะ
เดี๋ยวนะ
เอ้า แสดงว่า
ปักธูปกัน ปักธูปกัน
คันปู่เพิ่นสิให้ มันมีอีหยังเกิดขึ้นตัวซั่นน่ะ
เดี๋ยวปักธูปกันครับท่านผู้ชม
โอ้ย
ธูปหน่อย เดี๋ยวให้ดู
งวดนี้ย่านดังเปรียงปางอยู่ ย่านสามโตตรง
ๆ หล่นเลยนะครับ ดีนะ ตั้งสติได้เมื่อกี้
เออ
ตั้งสติได้
เดี๋ยวซะมั่ง
พยายามที่ตั้งสติท่านผู้ชม
เฮ้ย อ้าว
โอ้ โอ้ย
งาไม้มันล้มแหม ล้มแฮง สาธุเด้อปู่
นี่ คืออันเนี้ยหล่น อาวิน คือโจกตัวเนี้ยท่านผู้ชม แก้ว ถ้าภาษาอีสานเขาจะเอิ้นว่าโจกเนาะ
แม่นค่ะ
โจกหล่น เฮ้ย เอา เฮ้ย เฮ้ย เอา อีกแล้ว อาวิน
มีเลขบ่อามได้นี่เอาไฟเบิ่งมาปกติ
เอาวินเดี๋ยว
เดี๋ยว
มีหยัง
บัดนั้นจังเบิ่ง
มีแนวพักมืออามบ่
บ่ได้พักคล้ายๆกับว่ายกไหม
ยกขึ้นบ่
ยกขึ้นเออ
เอ้าอาม
ท่านผู้ชมครับ มีความรู้สึกว่ายกขึ้นนะยกขึ้นคือจังมืออำจับคือจังคนจับขึ้นเลย
เออ
หรือว่าอำจับบางซีไว้ให้ยกขึ้นให้โซ่เบิ่งบ่
อืม
หรือยังไง
ประมาณนั้นอามประมาณนั้นเบิ่งเบิ่งเบิ่งตัวเลขเบิ่งมีบ่เดี๋ยวเบิ่งไฟก่อน
บ่มีเดียอาเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวไฟ
ไฟมันมืดได้อามน่ะ
ท่านผู้ชมเอาไปเบิ่งเบิ่งเบิ่งกัน
เฮ้ยเอาอามปาดขอนงาไม้
โอ้ยระวังนะ
อามระวัง
งาหัก
โอ้อาเสียวเลยอาเห็นแล้วเบิ่งเอาอา
มีอยู่ข้างนี่เดี๋ยวเพิ่นเขียน
แสดง
ผู้ใดมาเขียนใส่โจกไว้นี่
มีคนมาเขียนไว้
เออ
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไฟมันใส่กล่องมันมาแจ้ง
เออมันเหลี่ยมมันเหลี่ยมเออกราบขอ
ท่านผู้ชม
ครับขอโทษท่านผู้ชม
จางๆเลยนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูนะจะเอาไว้โจกไว้นี่ก่อนเอาไว้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวไว้ตรงนี้นะครับบอกเอาไว้นี้เอาไว้มันเก่าเลยไว้ที่เดิม แต่ว่าเห็นเหล็กมันนี้แต่กันเดี๋ยวจะมาเบิ่งกัน โจกหรือแก้วนะครับมาท่านผู้ชม
มื้อนี้
เดี๋ยวมาเขย่าเซียมซี ขอเซียมซีกับเลขทูบนะครับต้องหันเป็นหกมือเบาๆไว้อ่ะจับดูพี่จังคนจับยกขึ้นไหมที่ต้องเฝ้าซิดออกแล้วบางหันไหมอืม
แสดงว่ามีบางสิ่งบางอย่างมายก
เพราะมันเป็นคล้ายๆจังเบาๆไหม
โชว์เลข
คล้ายๆคือจังอานึกออกว่าคล้ายๆคือจังเขาเล็กดูดไหม
อืม
เล็กมันดูดกันตัวที่นี่อีกด้านหนึงมันจะมาดูดมันดันกันไหมสไตล์แบบดันกันนั่นแหละ
อ่า โอ้
แต่ว่าเบิ่งสังเกตขวดน้ำแดงเด้อตั้งแต่กี้อยู่ต่ำๆมันดูดขึ้นดูดขึ้น
เออ
ขวดน้ำแดง
โอ้โหตัวโอมจากจริงดูดถึงทั้งหลอดเลย
ตรงๆเด้อปูเด้อตามตัวตรงๆให้เป็นเลขดวงช่วยลาบงวดนี้เด้อปูถูกหลานมาขอก็คือเลขถูกกับเลขเซียมซี่ถ้าปูสิบ่งบอกว่าที่เห็นลูกหลานเห็นเป็นเลขแก้วตัวนี้นี่ลูกหลานเอาแก้วว่างไว้หมองเก้าแล้วถ้าปูสิบ่งบอกว่าสิให้ตัวนี้จัดไม่ได้เด้อปูเด้อสาธุ
ออกมาแล้ว
ไม้แรก
หมายเลขนะครับผม ได้มาหมายเลข9ครับ
หมายเลข9
9นะครับ
เอาอยู่เกี่ยวนะก็มีเลขเก้าแม่นบ่
เก้า
ก็เป็น6
6กับ9ตัวเดียวกัน
เออเลขแก้วเห็นเป็น6ถูกตรงๆเด้อปูเด้อหมดนี้จะต้องฟังให้เพิ่น
ไม้ที่สองครับ
หมายเลข 8 ครับ
98
มี 9 มี 8 ครับ
อ้ำ
เฮ้ยครับอา
มันคือกิ่งลงมาเลยเนี่ย เอากำลังสิท่วงว่ายุคโจกยุคเกี่ยวตอนกับมีเลข 8
เลยแล้ว ตั้งไว้ทั้งนี้ ล่นอีกแล้ว เดี๋ยวมาดูกัน ขออีก 14 ไม้หนึ่ง
โอ้ย ขนคิงลุกเลยมัน หมายที่สามครับ
หมายเลข 4 ครับ
หมายเลข 4 ครับท่านผู้ชม
เอ้า คือตรงกันกับเลขแก้ว
ตรงเป๊ะเลยอาม ตรงเป๊ะเลย
ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับ เลขแก้วมี 4 มี 8 มี 6
6 กับ 9
ซึ่งได้ 9 ได้ 8 ได้ 4 ตรงกันเป๊ะท่านผู้ชม เฮ้ย
เสียง
จังเสียงอึง
เสียงอึงก็งาไม้ งาไม้
อึงอยู่เทิงต้นไม้ไหม
ลมบ่ ลมพัดงาไม้
ท่านผู้ชมครับ เฮ้ย ยังแล่นไปชั่วไปถึงไหน
แล่นยังเร็วเลยอามกัน
พูดบางไงท่านผู้ชม
ได้ยินเสียงฟิวไปเลยเดี๋ยวมัน
เอางี้ เดี๋ยวกลับกล้องมาดู ไปดูเลขธูป แล้วก็ดูแก้ว กลับเลย
แม่นๆๆ
ไปท่านผู้ชม
ไป ไป ไป
โอเคครับ ไป มาครับผมท่านผู้ชม อาวิน เดี๋ยวเบิ้งแก้วนะอาวิน เบิ้งแก้วไว้นะ ท่านผู้ชม
นี่ครับท่านผู้ชม
เนี่ย
486 นะครับท่านผู้ชมนี่ 486
486 ตรงๆเลยท่านผู้ชม
6 กับ 9 ตัวเดียวกันนะครับ
นี่เห็นปะ 486 อ่ะ
ปังแท้ ปังแท้
อ่ะ นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม
เนี่ย
บ่ทันเห็นเลข 4 อีก
เห็นปะ
เออ โอเค เนี่ยเนาะค่ะ 486
486 ท่านผู้ชม
486 ซึ่ง 6 กับ 9 ตัวเดียวกัน
ตรงกับเลขเซียมซี
ตรงกับเซียมซีเลย เอา
ขนลุกเลย
แสดงว่าปู่เพิ่นให้แล้ว
เป๊ะเลยดิอา
สาธุปู่
งุ้มเบิ่งแก้วกันนะอา เบิ่งงุ้มเบิ่งหยังกันนะมีบ่
เนาะค่ะเนาะ
ดูดากอยู่หยังมีบ่
ดูดากเขาบ่เห็น เห็นบ่
นี่ว่าเป็นตัวเลขอยู่เด้อ
แต่เบิ่งกันนะ ขูดๆ ดีจังหน่อยหนึ่งก่อน
นี่
เห็นแล้ว
ตัวใด
116
หนึ่ง แมน แมน
เดี๋ยวเด้อ
เห็นปะ
โน 116 มันเขียนว่าโน 116
116 บ่แต่ว่ามันบ่ค่อยนี่ปานใด
แม่น
เออ มันตัวน้อย
มันตัวน้อย
116 ละ 116 คืออามเห็นแล้วครับนี่ เห็นบ่ครับท่านผู้ชมนะ 116 อ่ะตามนั้นนะครับ
ครับผม
โน116
งั้น
อืม
116นะครับเลขถ้วยแก้ว
อ๋อนี่เห็นแล้วเดี๋ยว บ่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบ่ทันได้ชัด
เห็นปะ
ครับท่านผู้ชม นี่นะครับ
ดู
มาดูเลขธูปนะครับผม
จับไอ้โจกให้ เอาไปแล้ว
อันนี้เนาะค่ะ
ซองนะครับท่านผู้ชม
116ค่ะ แต่ว่ามันก็สิบ่ค่อยชัดปานใดแต่ว่ารู้แต่เป็นรูปเป็นร่างเนาะ116ค่ะท่านผู้ชมตามนั้นค่ะ
เอ้า เลขเข้าปู่พญาเต่าเพิ่นมาตัวนี้
เลขก็ท่านบอกเลขไอ้ ถูก
เลขถูกเพิ่น ท่านผู้ชม919เลขตรงนี้เป็นเลขปู่พญาเต่านะครับ
อืม หือ919
เลขปู่พญาเต่าอีกแล้ว
เอ้า โอ้
อย่าลืม6กับ9ตัวเดียวกันเด้อ
เลขงามตัวนี้
เออ 6กับ9ตัวเดียวกันเอ้าอย่าลืมว่าใต้ก้นนี่ก็ 116
ยุคนกับ116ได้อ่ะ ก้นโจกก้นโจกแก้วว่าหัน ที่โลดลง
ระวังเด้อระวังเด้อนี่เพราะเพิ่นที่ให้โชค
อ๋อเลขเก่าปู่พญาเต่าบ่
แม่นแม่นแม่นเลขไอ้ท่านผู้ชมที่จำได้บ่เลขโด่งดังเพิ่นเลยก็คือ 919แม่นที่หางประทัดที่เพิ่น
อ๋อหางประทัดบ่ อ๋อนี่เนาะค่ะ
ที่มาใหม่ๆ
919นะครับท่านผู้ชมเลขทูป
ปู่เพิ่นให้แล้วเนาะค่ะท่านผู้ชมเนี่ย919อย่าลืมว่าเก้ากับหกตัวเดียวกันเนาะค่ะท่านผู้ชม ตามนั้นเนาะค่ะท่านผู้ชมขอให้ท่านผู้ชมโชคดี
เนี่ยเราก็เห็นกันอยู่นะท่านผู้ชมนะ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
นี่ถ้าผมปิดไฟเห็นไหมก็ประมาณนี้
ตามนั้นนะครับท่านผู้ชม
เนาะค่ะ
เนี่ย
อืม
919อ่ะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เอาโอเคครับผมจะไม่ส่องเยอะไม่ดูเยอะนะครับผมท่านผู้ชมนะไปโอเคครับ เอานะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็อยู่ในมุมมืดนะครับผมนะท่านผู้ชมนะก็นี่แหละหนุ่มอาร์มคนเดิมนะครับกับมาวินชาแนลป้าต่อยคอมมิเซนนะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ
คนตาหลัง
<coughs> ผมกลืนแมง ไปท่านผู้ชมโอเคครับเอาตามนั้นนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามด้วยนะครับท่านผู้ชมนะหนุ่มอาร์มคนเดิมป้าต่อยคอมมิเซนต์มาวินชาแนลนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับวันนี้หนุ่มอาร์มคนเดิมขอตัวลาไปก่อนแล้วกับศาลปู่พญาเต่านะครับ โชคดีเฮงๆรวยๆขอทุกท่านนอนหลับฝันดีนะครับสวัสดีครับผม